ชีวิตฉันไม่เคยมีอะไร จนฉันมีงานนี้ ครอบครัวนี้ แต่ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป
ฉันได้ยินว่าฉันต้องรีบไป
ทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลย
ถ้างั้นเธอต้องทำยังไง
ฉันใช้ชีวิตมาหลายแบบ แต่ฉันเลือกที่จะวิ่งหนีอดีต ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น
ฉันรู้ว่าเธอรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้
ถ้างั้นเรามาคุยกันแบบผู้ใหญ่ไหม
แล้วเราเป็นรึเปล่าล่ะ
ดีใจที่เจอเช่นกันน้องสาว
อะไรดลใจให้เธอกลับมา
ฉันยังมีธุระที่ต้องสะสาง เราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น
แหม โชคดีจัง
แต่ที่แน่ๆ รวมตัวครั้งนี้สนุกแน่
ยังยัดเข้าอยู่ ครอบครัว พร้อมหน้ากันอีกครั้ง บวมขึ้นนะ